มีคนถามว่าซื้อเบอร์ยังไงให้เจ็บตัวน้อยที่สุดนะครับ อยากรู้ชมคลิปนี้ครับ จริงๆ อันนี้น่าจะพูดไปบางคลิปแล้วเนาะ แต่ว่าเราก็ต้องมาย้ำกัน ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะซื้อเบอร์ให้แบบได้ราคาที่ดีเจ็บตัวน้อยๆนะครับ แนะนำว่าให้ไปซื้อเบอร์ในตลาดเบอร์ เพราะว่ามันเทียบราคาได้ พอพ่อค้ารวมตัวเยอะก็จะทำให้แบบมีราคาหลากหลายแข่งขันกันเนาะ เทคนิคที่ 2 ก็คือว่าถ้าเกิดเจอรายเดือนกับเติมเงินสันนิษฐานได้เลยว่าเบอร์รายเดือนจะถูกกว่า และบางทีถูกกว่าเกินครึ่ง เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดคุณใช้รายเดือนอยู่แล้วในราคาเท่าๆกันหรือว่า diff กันไม่มากเนี่ยบางที choice การเลือกซื้อเบอร์รายเดือนอาจจะเป็น choice ที่ดีกว่ามาก แล้วก็เบอร์รายเดือนเองพ่อค้าเขาเลี้ยงยากไงบางทีก็จะมาปล่อยทิ้งบางทีมันอาจจะถูกกว่าราคาเติมเงิน 2-3 เท่า 4-5 เท่าก็มี เพราะฉะนั้นเนี่ยเข้าแบบเนี้ยโอกาสได้ราคาที่เจ็บตัวยาก แล้วถ้าเกิดจะซื้อเบอร์ให้เป็นครับอย่างเช่น ถ้าเกิดมีความรู้สักหน่อยนะควรจะเลือกพวกเปิดเสน่ห์ปิดสติไว้ เพราะว่าพวกนี้เป็นเลขที่ซื้อขายง่ายจะเจ็บตัวยากมันสามารถปล่อยได้รวดเร็วกว่านะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ใช้ได้หลากหลายด้วย เพราะฉะนั้นก็ลองใช้ความรู้ชุดนี้ไปด้วย แต่ถ้าเกิดคุณอยากรู้ว่าเบอร์คุณมงคลไหมนะครับก็สามารถเข้ามานัดโทรคุยทำนายได้ เพื่อที่จะได้รู้ว่าเบอร์คุณดีกับคุณหรือยัง